สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่าคับนะครับ นี้ก็จะมารีวิวหุ้นกันเนาะเริ่มกันที่ af นะ af ตัวแรกเลยนะครับนะหุ้นตัวแรกนะก็ดูแล้วก็ macd กำลังงัดขึ้นใต้น้ำนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะโอเคนะ มี volume เข้ามานะวันนี้นะ ตรงนี้ volume เขาอยู่ที่ เก้า ล้านกว่าเลยนะ โอ้โห สุดยอดนะ high ปุ๊บถ้ามันย่อลงมาสักหน่อยนะ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า แล้วก็เอาแนวนี้เป็นแนว cut ก็จะสวยนะครับสำหรับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะสำหรับ af นะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไป aira ครับนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ macd กำลังจะงัดใต้น้ำเนาะเนี่ยครับ เนี่ยงัดใต้น้ำแล้วเนาะ มี volume เข้ามานิดนึงนะครับ macd งัดใต้น้ำแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ อาร์ เอส ไอ เขาก็อยู่ที่ประมาณ เนี่ยครับ สวยดีนะ มีการทำ high นะ มี volume เข้าอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ ทุกอย่างค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับ เอ อาร์ aira นะครับสำหรับตัวนี้เนาะนะครับแป๊บหนึ่งเนาะประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับก็เป็น A amc นะครับ amc ย่อลงมาแล้วมีการทำ high และมีการย่อลงมาค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เรามาวัด Fibo เลยแล้วกันนะตัวนี้นะ ถ้าผมมองในชุดนี้เฉยๆนะครับ คือเราเล่นแค่ชุดนี้นะครับ แล้วก็ตีขึ้นไป ก็จะลงมาใกล้ที่ห้าบาทสามสิบนะ ถ้าอยู่ที่ห้าบาทสามสิบได้แล้วไม่หลุดเนี่ย ผมว่าค่อนข้างที่จะสวยนะสำหรับตัวนี้นะ ผมเล่นตามแนว Fibo นะครับนะ โอเคนะ ตัวนี้ประมาณนี้นะครับ macd อาร์ เอส ไอ กำลังย่อลงมาทำย่อลงมาแบบนี้ที่ผมชอบคือหนึ่งคือหนึ่งมันมี high แล้วนะครับ พอมี high เสร็จแล้วเนี่ยมันไม่มี low เนี่ย ถ้ามันทำ low เนี่ยไม่หลุด low เนี่ยผมว่าสวยมากนะครับไม่หลุดห้าบาทเนี่ยว่าสวยมาก สามารถเข้าได้นะ ผมว่าเก็บสะสมได้ macd นะลงมาเราไปตัดใต้น้ำนะครับ รอจังหวะนั้นก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่รีบนะ ถ้าใครรีบก็ถือรอนะครับ อาจจะไอ้นี่ไปหน่อยนะครับต่อไป gbx นะครับ ตัวนี้ gbx ค่อนข้างที่จะสวยนะ macd อาร์ เอส ไอ กำลังตัดขึ้นมาด้วยนะครับนะ แล้วก็สวย อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะ ค่อนข้างที่จะมี power ที่จะไปต่อได้เลยนะ gbx นี่ค่อนข้างที่จะสวยนะ ลุ้นทำ high ตรงนี้ได้เมื่อไหร่นะ มันจะไปเลยแปดบาทสิบ บาทแปดสิบสามนะ ถ้ามันยืนได้บาทบาทแปดสิบเจ็ดทะลุไปเรื่อยๆนะครับ แนวต้านบาทบาทแปดสิบสาม บาทแปดสิบเจ็ดนะครับ บาทแปดสิบเก้านะครับ บาทเก้าสิบนะครับนะทะลุไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะสวยด้วยนะครับ ตัวนี้นะ ทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะพร้อมนะ macd อาร์ เอส ไอ ทุกอย่างพร้อม เหลือ volume เข้ามากระตุก แต่ทีนี้ปัญหาคือว่าขึ้นไปรอบนี้แล้วไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้นะครับ ต้องรีบขายนะครับ เพราะว่า volume ค่อนข้างที่จะน้อยนะ วันนี้มี volume สี่สิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด ล้านเนาะปริมาณการซื้อขายนะ ถ้าเทียบกับ volume อันเก่า หกสิบ กว่าล้านนะครับ ยี่สิบ กว่าล้านเริ่มบางนะครับ volume ในการเข้ามา ทำกำไรตรงนี้ก็เริ่มบางแล้วนะครับ ก็ลองเล่นดูระยะสั้นได้นะครับสำหรับ gbx นะ ถ้าใครที่ยังมีของตั้งแต่ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ คุ้มนะครับนะนะครับ บาทสิบห้าบาทห้าสิบห้านะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปตัวใหญ่หน่อยนะครับ ilm นะครับนะผมจดมาถูกปะเนี่ย Index อ่ะ อ๋อ มันต้องเป็น ilm อืม Index Living More นะครับนะ คือ ที่มันก็ออกกึ่ง sideway เนาะครับเนาะแต่ macd ไอ เนี่ยครับเขางัดกันใต้น้ำนะที่ผมเอามานี่คืองัดมาใต้น้ำเฉยๆนะครับ ไม่ได้อะไรนะที่ผมเอามาคือแต่มันก็ออกกึ่ง sideway แล้วพยายามทำแบบมันจะลุ้นเบรกขึ้นไปนะครับนะเบรกที่ ยี่สิบ บาทเนี่ยมีสิทธิ์นะครับเนาะเพราะว่ารอบนี้น่าจะพร้อมทุกอย่างน่าจะพร้อม volume อะไรพวกนี้น่าจะมา low เลยเนี่ยอาจจะเล่นกรอบ sideway นิดนึงแต่ถ้าจะให้รับดีๆ หรือจะมีของเนี่ยสิบเจ็ดบาท สิบแปด บาทน่ามีของนะครับ แล้วก็เราไปลุ้นที่ ยี่สิบ บาทได้อยู่นะครับสำหรับ แอล ไอ ilm นะครับ Index Living More เนาะต่อไป jr นะครับ jr Volume เป็นยังไงนะครับ นี่ครับอยู่ใต้ E อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน แต่เมื่อไหร่ที่มันกลับตัวขึ้นไปได้ ผมว่ามันน่าจะขึ้นทะลุไปนี้แล้วจะแรงขึ้นไปด้วยนะครับ jr เราไปดู time frame month กันดีกว่านะครับ time frame month ก็คือเป็นหุ้นเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสำหรับปีที่แล้วเนาะแล้วก็ยังยังยังทำฐานอยู่นะครับ ย่อลงมาปรับฐานอยู่ใน time frame month นะครับ แล้วก็ time frame day ที่ผมชอบคือ หนึ่ง ในการย่อครั้งนี้มันเหมือนมีมีแรงปุ๊บทำ low ต่ำนะครับ แล้วก็ทีนี้ย่อลงมากระทบ low มีแรงขึ้นไป ถ้ามันสามารถทะลุ low นี้ high นี้ได้นะครับเจ็ดบาทหกสิบห้าได้เนี่ยถือว่าเป็นการกลับตัวที่ชัดเจน แล้วก็มาดูแนวรับกันอีกทีว่ามันจะย่อลงมาเมื่อไหร่นะครับ macd กำลังงัดใต้น้ำเรียบร้อยนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ผมขอดูก่อนนะ ไม่ได้ดูเท่าไหร่ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ สามารถเฝ้าได้นะครับสำหรับตัวนี้นะ ต่อไป jwd ไม่ผมดูแล้วขนส่งเหมือนจะมาเลยนะครับนะ ต่อไป jwd นะครับ macd ตัดกันนะครับ ใต้น้ำนะ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ในโซน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเหมือนจะพยายามกลับตัวเนาะ แต่ทีนี้เราต้องดูว่าแนวต้านตรงเนี้ยมันจะผ่านไหมสิบเก้าบาทห้าสิบ ถ้ามันผ่านไปได้ถือว่าโอเค แต่ถ้ามันผ่านไม่ได้ รอจังหวะย่อรอบนี้ครับ อย่าให้หลุดโลนะครับ ประมาณนี้นะ jwd ต่อไป leo นะครับ leo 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 โห Leo นี่ทำฐานสวยมากและทำ high ไปแล้วด้วยนะครับในในภาพย่อยเนาะแล้วก็รอดูจังหวะรับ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 ลงมาไม่หลุด low ตัวนี้ถ้าทางที่จะไปค่อนข้างที่จะ น่าจะไปนะสิบหกบาทเนี่ยถือเป็นเป้าเป็นฐานแรกเลยนะสิบหกบาทสิบเจ็ด สิบหกบาทห้าสิบถึงสิบเจ็ดบาทถ้าจะให้ดีนะครับสิบเจ็ดบาทยืนได้ high เดิมนี่ไม่ต้องสนใจนะครับผมว่าตัวนี้สวยนะครับ macd อาร์ เอส ไอ ค่อนข้างที่จะพร้อมนะครับแต่ทีนี้เราต้องมาดู volume แล้วนะครับ ว่าเขา นี่พอตัวนี้ผมดูตั้งแต่เจ็ดบาทอะ โหถ้าเข้าตอนนี้ก็คือเท่าหนึ่งแล้วเนาะ ว่าเขาสามารถที่จะ วันนี้ volume เท่าไหร่อ่ะ ค่าปริมาณซื้อขาย เก้าล้านเก้าล้าน สิบล้านโอเค สิบสาม สิบสอง สิบเนาะ volume เริ่มบางนะแต่ก็ถามว่าก็น่าจะออกเป็นกึ่ง sideway ไปก่อนเนาะอาจจะตัดวุบวับวุบวับแล้วก็อาจทำ low ทำ high ยก high ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ค่อยไปใกล้ๆเบรกขึ้นไปแล้วจะมี volume เข้ามาอีกทีนะครับสำหรับ ดี โอ เนาะต่อไป ที เอส ไอ นะครับ ที เอส ไอ นี่ผมชอบแต่เมื่อวานเพราะว่าหนึ่งนะครับที่ผมชอบคือ macd มันงัดขึ้นและ อาร์ เอส ไอ กำลังผงกหัวขึ้นมาอย่างเงี้ยถือว่าสวยนะครับต้านแรกคือตรงนี้นะครับคือสี่บาท ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ศูนย์จุดสี่สอง นะครับถ้าทะลุ ศูนย์จุดสี่ห้า ไปได้รับรองนะครับ ศูนย์จุดสี่แปด ถ้า ศูนย์จุดสี่แปด ไปได้ก็คือมันก็เหมือน ยู พี เอ ดีๆ นี่เองนะครับนะ สำหรับ ที เอส ไอ นะต่อไป vpo นะครับ vpo นี่ผมก็ดูแล้วมาหลายวันแล้วค่อนข้างที่จะโอเคนะครับเนื่องจากย่อลงมาทำฐานแล้วมีการทกคายปุ๊บแต่มีการเปิด gap ตรงนี้นิดนึงถ้าถ้าย่อลงมาปิด gap ได้แล้วค่อยทะลุขึ้นไปเนี่ย ว่าตัวนี้สวย นะครับแต่มันเป็นหุ้นโซนบนนะครับเล่นต้องระวังนะครับอาจจะเป็นการที่มันไม่สามารถที่ขึ้นไปแตะตรงนี้ได้นะครับอาจจะเป็นเทรนขาลงไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องคอยดูนะครับนะเพราะ อาร์ เอส ไอ macd ก็ตัดกันแล้วนะมันน่าจะมีแรงขึ้นมานะครับแต่ต้องทะลุกัน ก่อนนะทำ high ให้ได้ก่อนนะมันถึงจะเป็นแนวที่จะเป็นทรง กลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับหลังจากที่ย่อลงมาสักพักหนึ่งพยายามกลับตัวเป็นขาขึ้นอยู่นะทำ high อะไรเรียบร้อย low ไม่ low ไม่ ต่ำกว่าเดิมนะครับ ต่อไปต่อไป wice นะครับ wice นะครับ wice นี่ก็ทรงเดียวกันกับไอ้นี่เลย leo กับ jwd นะครับหลังจากที่ย่อลงมานะครับแล้วก็ทำ high ขึ้นไปแล้วมีการเปิด gap ทิ้งไว้ ผมว่าชุดนี้น่าจะย่อลงมาก่อนนะครับอาจจะย่อลงมาเล่น อาร์ เอส ไอ กับ macd สักหน่อยแล้วก็ก่อนที่จะทำขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเบรกขึ้นไปได้ ก็ถือว่าสวยนะครับสำหรับไม้นะขนส่งเหมือนจะมาเลยนะช่วงนี้ นะครับลองตามหุ้นขนส่งดีๆนะครับหรือมันจะมาแล้วนะครับ nbc นะครับ ต่อไป nbc นะครับ nbc เหมือนรอเบรกเลยนะครับโอ้โหพร้อมมากนะ อาร์ เอส ไอ macd nbc รอบนี้ อือหือ ชัดเลย นะครับ nbc สวยสุดแล้ว ถ้าอยากจะเล่นเบรกนี่ครับกำลังจะตัดกันแล้วก็ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปเบรกนะครับเนาะแต่ถ้ามันย่อลงมาเนี่ยผมว่าแนวรับอยู่ที่บาทสามสิบเก้านี่ถือว่าสวยนะถ้ามันจะย่อลงมาปุ๊บถ้าหลุดบาทสามสิบเอ็ด สามสิบเนี่ยคัดออกไปซะนะครับถ้าจะเล่นหุ้นตัวนี้เล่นรอเบรกนะครับสำหรับ nbc นะครับ ต่อไป banpu นะครับ banpu หลังจากที่ sideway เนาะออกขึ้น sideway นะครับแล้วก็มีการ ทำ high เรื่อยๆนะจาก high ลงมา low แล้วก็ทำเป็นกรอบ sideway นะครับแล้วก็มีแรงกระตุกขึ้นมานะครับในมุมมองผมเนี่ยเขาน่าจะเล่นในกรอบ sideway เราเล่นในกรอบ sideway ก็ได้บาทสิบบาทสามสิบ สิบบาท หกสิบเนี่ยเก็บได้นะครับแล้วก็ไปขายที่สิบเอ็ดบาทถ้ามันผ่านสิบสองบาทไปได้เนี่ยมันจะแรงพอสมควรเนาะ แนวต้านเขาเนี่ยในกรอบเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่เนี่ย สิบสามบาทเลยนะมันค่อนข้างที่จะไกลนะถ้ามันสามารถทำได้เราก็โอเคนะแต่โลอะไรพวกนี้มันก็อืม สะสมได้ไหมผมว่าหุ้นตัวนี้ มันจะเหมือนกั๊บอะครับจากการสะสมเป็นระยะเวลานานๆถึงเวลามันระเบิดทีเนี่ยมันจะไปแรงนะครับสำหรับ ตัวนี้นะแต่ทีเนี้ยผมไม่รู้ว่าbanpuเนี่ยเขาเปลี่ยนเปลี่ยนแนวธุรกิจไปเป็นอย่างอื่นด้วยนะครับเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับจากถ่านหินเป็นไฟฟ้าก็ลองดูนะครับนะสำหรับbanpuนะ สะสมที่สิบบาท เนี่ยยืนพื้นที่สิบบาทต่ำกว่าสิบบาทหกสิบได้จะดีมากนะครับสำหรับbanpuเนาะคัดที่สิบบาทไปเลยนะครับต่อไป crd นะครับ crd ก็ยึกยักยึกยักนะครับแต่ถามว่าสวยไหมสวยนะครับแต่ติดทีหนึ่งเนาะถ้าไม่ติดทีหนึ่งผมว่ามันวิ่งแรงไปแล้วนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะ โลนะครับไม่พยายามทำไม่ให้หลุดโลแล้วเดี๋ยวรอดูแรงขายอีกทีนึงนะครับถ้ามันทำไฮได้ตรงนี้ถือว่าสวยแล้วก็รอจังหวะย่อนะครับถ้ามันไปอีกก็ถือว่าโอเคนะครับนะรอเล่นรอ เล่นรอ หลุดทีหนึ่งนะตัวนี้นะ ต่อไป demco นะครับ demco นี่หลังจากลงมาปิดแก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ นะก็ยังทำฐานนะครับมีการ ทำฐานนะแต่ถามว่ามันก็ไม่ได้หลุดโลของมันนะนะถามว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะโลมันอยู่ที่ สามบาทห้าสิบแปดนะมีการเนี่ยมีแรงดึงกลับตัว macd เนี่ยกำลังจะงัดขึ้นใต้น้ำนะครับ เนาะถ้าสามารถทำไฮช่วงนี้ได้แล้วก็ย่อลงมาสักนิดนึงเนี่ยถามว่าเก็บได้ไหมผมว่าเก็บได้นะสำหรับ demco นะ แต่ถ้าสถานการณ์โอเคผมว่ามันไปต่อนะจะมีเจ้าเข้าไปเก็บแล้วนะครับสำหรับต่อไป ete นะครับ ete ย่อลงมานะครับมีการทำ high แล้วก็ high แล้วก็ low ครับ low นี้ไม่หลุดนี้ถือว่าน่าเก็บนะครับบาทหกสิบเก้าเนี่ยผมว่าสวยนะตัวนี้นะ เดี๋ยวรอตัดใต้น้ำนะเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะครับค่อยเล่นรอให้มันตัดใต้น้ำกันจริงๆก่อนค่อยเล่นก็ได้นะครับเรามาลุ้นกันเนาะคือโลเนี่ย ครับ ลงมาทดสอบแนวรับเลยแต่ไม่หลุดนะครับ ตอนนี้ถ้ามันยืนได้ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง เนี่ยค่อยค่อยว่ากันอีกทีนะครับสำหรับ อี ที อี นะ ที่ผมชอบคืออย่างนี้ครับ time frame มันนะครับ ที่ผมชอบนะครับ คือถามว่ามันเป็นแนวอาจจะเป็นการกลับตัวหรือเปล่าถ้าเรามองดีๆหรือจะเป็นหูถ้วยนะครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถามว่าถ้ามันขึ้นไปได้เมื่อไหร่เบรกขึ้นไปได้เนี่ยสี่บาทเนี่ยมีสิทธิ์นะครับสำหรับ อี ที อี นะ แต่ผมก็ต้องดูกันต่อไปนะครับเนาะมันก็ไม่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะในการวิเคราะห์ นะครับ ต่อไปก็ ไอ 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 นะครับ ไอ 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 นะครับ ก็ macd ไอ ไอ กำลังจะตัดกันนะ นะ ค่อนข้างที่จะโอเคเลย โลไม่หลุดนะครับนะ ไม่ทำไฮแต่โลไม่หลุด ทำโลมาแต่พยายามทำไฮถ้ามันผ่านตรงนี้ไปได้สวยนะครับสำหรับ ไอ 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 นะครับ ผ่าน สิบหก บาท สิบเจ็ด บาทได้ถือว่าสวยนะครับ ต่อไป Intouch ที ยู ซี เอช นะครับ Intouch นะครับ Intouch ก็หลังจากที่มีการแจกปันผลเนาะ พยายามแจกปันผลแล้วก็มีแรงขึ้นมานะครับ ออกจะกึ่ง sideway up นะครับนะ ถ้าดูเราเป็นเราเป็น sideway up นะ แต่ต้องรอดูแท่งนี้นะ ถ้ามันเบรกแท่ง แปดสิบ บาทได้เนี่ยถือว่าสวยนะ ถามว่าสะสมได้ไหม ผมว่าสะสมได้ เจ็ดสิบห้า บาทถึงเนี่ย ตรงนี้เป็นจุด cut ไป เจ็ดสิบสี่บาทห้าสิบ นะครับนะ ถ้าขึ้นมากระทบเนี่ย ถ้ามันผ่าน เจ็ดสิบเจ็ดบาทห้าสิบ ก็ถือเป็นแรงที่ดีนะ สองสาม บาทเนี่ยเล่นได้นะครับสำหรับ Intouch นะครับ ต่อไป มีนา ขนส่งมารอบนี้มันติดตามที่ผมดูมันเยอะจังเลยนะครับ มีนานะครับ หลังจากที่ ตรงนี้ครับ กระทบโลนะครับ แล้วมีแรงเด้งกลับขึ้นไปถามว่ามันพร้อมที่จะเล่นยังผมว่าตัวเนี้ยทิ้งไม่ได้จริงๆนะครับ ถ้าใครที่รับต่ำกว่าเจ็ด เนี่ย ผมว่าจุดคัดตรงเนี้ยหกบาท หกสิบ บาท หกสิบสี่ ก็ยังโอเคนะ ถ้าใครรับที่ บาทเจ็ดสิบห้าเนี่ย ผมว่า ผมว่าเขาไม่น่าจะหลุดบาทเจ็ดสิบห้าในมุมมองผมอะเขาพยายามทำให้หลุดนะบาทเจ็ดสิบเนี่ย ถ้าหลุดบาทเนี่ยเข้าบาทเจ็ดสิบห้าเนี่ย แล้วก็คัดที่บาทเจ็ดสิบก็ได้นะครับ ในมุมมองผมนะ ผมมองประมาณนี้นะถามว่าพร้อมหรือยังผมว่ายังไม่ค่อยพร้อม แต่ถ้า macd งัดกันใต้น้ำมีลายน้ำจะมีประเด็นมาตลอดเลยนะสำหรับตัวนี้นะ กระทบแล้วนะครับ กระทบโลแล้วนะครับนะ ว่าฉันไม่หลุดนะ ฉันจะไม่ให้หลุดนะ แต่ก็ต้องดูกันต่อไป พวกนี้มันชอบกระทบโลเหมือนไม่ให้หลุด แต่สุดท้ายแม่งทำหลุด นะครับ หลุดแล้วก็ร่วงไปเลยนะครับทีนี้ต้องดูกันดีๆ ต่อไป เอส เอ นะครับ เอส เอ เอช เอ็น นี่ผมพูดไปหลายคลิปแล้วเนาะพูดไปตั้งแต่ตอนที่มันย่อลงมาตรงนี้แล้วนะครับสิบสองบาทเนี่ย นะครับขึ้นไปย่อมาขึ้นไปเนี่ยตรงนี้ถ้าทำทำไฮได้นะชัดเลยนะครับนะเป็นการกลับตัวชัดเจนนะครับแล้ว macd อาร์ เอส ไอ จะตัดกันบนน้ำนะด้วยตัวนี้ถือว่าถ้ามันผ่านไปได้แรงตรงนี้สบายๆนะครับสิบสี่บาทแปดสิบเนี่ยค่อนข้างที่จะพร้อมด้วย อาร์ เอส ไอ macd โอเคแต่อาจจะไม่ใช่เล่นตอนรอบนี้นะผมว่าอาจจะขึ้นไปปุ๊บแล้ว อาร์ เอส ไอ เคลียร์ อาร์ เอส ไอ ลงมาก่อน นะครับแล้วก็สิบสองบาทหกสิบเนี่ยเป็นแนวที่สามารถที่จะรับได้แบบสบายๆนะครับณตอนนี้นะแต่ถ้าใครรับตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับสิบเอ็ดบาทถือได้ครับเนี่ยตอนนี้ก็ได้ประมาณสองบาทแล้วถามว่าสองบาทสบายๆนะเล่นแบบไม่ต้องเหวี่ยงมากนะครับหุ้นตัวนี้ นะครับ ต่อไปเสนานะครับเสนา เสนานี่หลังจากที่ซื้อนะ จ้าง เขาเรียกอะไรจ้าง เจ เอส พี เนาะ ก็คู่กันมาตลอดก็ทำไฮตรงนี้มาปุ๊บแล้วก็มีการย่อหลุดลงมาทำไมถึงย่อหลุดตรงนี้แล้วมีการแรงเด้งกลับ ผมจะมาให้ดูเลยนะครับเสนาเนี่ยผมเฝ้ามาตั้งแต่สามบาทห้าสิบ เพราะมีพี่คนหนึ่งในกลุ่มผมอ่ะเขาบอกมา นี่ มันเจอแนวรับตรงนี้ปุ๊บพอเจอแนวรับตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยครับ แล้วมันพ้นขึ้นไปได้นะมันก็จะไปยืนแนวนี้ตลอดเลยนะครับมันยืนเล่นอยู่ตรงนี้ตลอดเลยนะครับสำหรับเสนานะ ผมว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นดีหุ้นตัวหนึ่งเลยนะครับที่จะสามารถที่จะไปได้ต่อเพราะว่าดู time frame มันนะครับมันไม่มีอะไรมาขวางแล้วอะ เนี่ย time frame มันเนี่ยมันไม่มีอะไรมาขวางนอกจากจะเห็นว่าจะเพิ่มทุนหรือจะทำอะไรทั้งอย่างมั้งที่มีข่าวหรือจะแจก warrant หรืออะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่ได้ตามอะไรพวกนี้นะแต่ผมแค่ดูแค่กราฟนะเพราะมันสวยตั้งนานแล้วผมทำคลิปไว้ตั้งนานแล้วครับตั้งแต่สามบาท ห้าสิบถึง สี่บาทอะลองไปดูได้ครับคลิปย้อนหลังๆนะครับสำหรับเสนานะถ้าใครชอบตัวนี้ก็ลองดูนะครับผมชอบดู time frame มันในการประกอบถ้าจะถือยาวนะครับ time frame มันนะครับ จะเล่นสั้นก็ time frame day นะครับต่อไปก็ takuni takuni หลังจากที่งบประมาณออกมาดี macd กำลังโอ้โหกำลังจะตัดด้วยนะครับใครมีของตรงนี้ไม่หลุดโลนะใครมีของก็ลุ้นกันนะครับให้ให้ยืนได้นะครับเนาะถ้ายืนได้ตรงที่บาทห้าสิบห้านะครับเข้าได้นะครับถ้ายืนได้ปุ๊บถ้ามันทะลุไปถึงบาทหกสิบสี่ได้ เป้านี้ไม่ไกลครับบาทหกสิบแปดนะครับสำหรับ takuni นะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ค่อยว่ากัน ที อาร์ ซี นะ ที อาร์ ซี โอ้โหเนี่ยแท่งนี้แท่งนี้มันคือแท่งอะไรแท่งดึงกลับชัดเจนนะโอ้บอสเสร็จแล้วแดงดึงกลับเนี่ยถ้ามัน อี เอ็ม เอ ทะลุได้นะเนี่ย บาทสี่สิบเอ็ดนะผมว่าน่าตามนะตัวนี้นะ ศูนย์จุดสองเก้า ใครเข้าได้ที่สบายใจเลยนะครับนะเพราะว่าอะไรครับ ถ้าผมตีแนว Fibo ตั้งแต่ที่มันโล โลนี้นะ อืม อืม เกือบถึงนะครับ ศูนย์จุดสองหก นะครับ เนี่ย ทีนี้มันก็ยืนเนี่ย ศูนย์จุดสามเจ็ด เนี่ย เป็น เป็นแนวต้านของเขาแล้ว ถ้าเขาสามารถผ่านไปได้เนี่ย ศูนย์จุดสี่หนึ่ง นะ สบายๆ นะครับนะ ต่อไปก็ ศูนย์จุดสี่หก ไปเรื่อยๆ นะครับ แต่ถ้าผ่านไม่ได้ มันก็ย่อมาที่ ศูนย์จุดสามสอง ก่อน ก็สะสมได้นะ ผมว่าตัวนี้สะสมได้นะ สวยๆ นะ ที อาร์ ซี นะ ผมว่าเล่นได้นะตัวเนี้ย ต่อไป ทู ทูนี่ไม่ต้องเล่นเรื่องอะไรมากครับ เข้าไปเถอะครับนะ เล่นไปเลยในกรอบเนี่ย เล่นไปเลยครับนะ แนวนี้ก็เป็นแนว คัดไป สี่บาทเก้าสิบ นะครับ ทูนะ แต่ขึ้นมานี้นะผมว่าอุตส่าห์รอแม่งอยู่ตรงนี้นี่ นี่ผมรอตรงนี้เลย สี่บาทสี่สิบ ไม่ลงมานะ ขึ้นไปก่อนผมโอ้โหโคตรเซ็งเลยนะครับ รออยู่นะ รอให้มันลงมาปิดแก็บ ถ้าปิดแก็บได้สวยๆเนี่ยมันอาจจะไปต่อสบายเลยนะ เนี่ยขึ้นมาผมว่าเล่นได้นะครับแค่นี้เป็นแนวคัดตัวนี้อาจจะออก sideway ก่อนนะครับ sideway up ก่อนนะครับ อยู่ในกรอบนี้แหละครับ ไม่เกิน ไม่เกินแท่งเขียวเนี่ยหรอกครับ เดี๋ยวจะเล่นอยู่ในช่วงนี้ก่อน ถ้าจะมีข่าวมาขึ้นมาอีกทีอาจจะทะลุขึ้นมาอีกทีนะครับ ถามว่า macd อาร์ เอส ไอ ก็สามารถ macd กำลังจะตัดนะ แต่ตัดจริงเปล่าไม่รู้นะครับ ก็รอดูครับ True นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าติดตามนะครับ รอดูที่ ห้า บาทนะครับ ทุน ห้า บาท สี่บาทเก้าสิบ คัดนะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ ถ้าหลุด สี่บาทเก้าสิบ คัด หลุด หลุด สี่บาทเก้าสิบ ให้คัดนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ คลิปนี้ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเม่าคับด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ